ครับก็สวัสดียามเช้านะครับ ก็หลังจากที่เรามาดูหมายกัน แล้วก็ได้มาดักไว้แล้ว ก็เมื่อคืนผมก็ได้มายามนะครับ ก็ได้หนูพุกใหญ่ไป2ตัวนะครับ โดนนะครับ โดนนะครับ1ตัว ใหญ่ด้วยครับตัวนี้ รอบ2ทุ่มของเรานะครับ นี่นะครับรอบ2ทุ่มของเรา ใหญ่ด้วยครับตัวนี้ ยามรอบ2ทุ่มนะครับ ไม่พลาดครับผม ใหญ่ด้วย โอเคครับ2ทุ่มมาแล้ว สุดยอดตัวนี้ ดูหมายไว้ไม่มีผิดเลยนะครับ หนูยักษ์นะครับ <laughs> หนูพุก ตัวใหญ่นะครับตัวนี้ ครับหลังนี้โดนครับ นี่นะครับ เห็นไหมครับ นี่ ตัวใหญ่นะครับตัวนี้ ใหญ่อยู่ครับโอเคครับ ยังไม่ตายครับเพิ่งติด เดี๋ยวผมขอจัดการก่อนนะครับ โอเคครับแล้วเดี๋ยวออกมาให้ดูทีหลังนะครับ ตัวใหญ่ครับตัวนี้ โอเคครับผม ครับเพื่อนๆก็เรียบร้อยนะครับ อีกหนึ่งแต้มนะครับ หนูใหญ่นะครับตัวนี้ โห เริ่มเลย สุดยอดครับ ยามรอบ2 ทุ่ม ได้มา2 แต้มก็โอเคครับ ใหญ่ครับตัวนี้ถือว่าใหญ่ โอเคครับผม ดูต่อไปครับว่าจะมีอีกตัวอีกไหม ตามชมกันครับ ครับสำหรับ รอบ2 ทุ่มนะครับ ก็ได้มา2 แต้มนะครับ สดๆร้อนๆนะครับ กินโหดด้วยพวกนี้ ได้มา2 แต้มครับ ก็ เมื่อกี้ตอนที่ผมลงไปยามก็ยังมีเสียงนะครับ มีเสียงกัดกอพงอยู่นะครับส่องไฟไปเห็นตัวด้วยครับ อยู่ใน ป่ากอพงนะครับ ไม่ได้เอาปืนมานะครับ ดักอย่างเดียว2 แต้มครับผม มาครับ แล้วก็รอลุ้นพรุ่งนี้เช้านะครับ สำหรับหมายเด็ดของเรา ไม่เสียแรงครับที่พาเพื่อนๆมาสำรวจหมายก่อนนะครับ โอเคครับผมยังไงติดตามพรุ่งนี้เช้าครับสำหรับ รอบ2 ทุ่มนี้ก็2 แต้มถือว่าหมานแล้วครับ หนูใหญ่2 แต้มนะครับ หมานนะครับ โอเคผมยังไงติดตามตอนเช้าครับ ครับก็สวัสดียามเช้านะครับ ก็หลังจากที่เรามาดูหมายกันแล้วก็ได้มาดักไว้แล้ว ก็เมื่อคืนผมก็ได้มายามนะครับก็ได้หนูพุกใหญ่ไป2 ตัวนะครับ ตัวเริ่มเลยเกือบกิโลนะครับ โอเคผมเดี๋ยวเรามาดูหลังแรกกัน ว่าจะมีตัวไหม หลังแรกของเรานะครับ ตรงนี้ ไม่มีชิบ เฮ้ยหลังนี้อีกแล้ว เมื่อคืนหลังนี้ก็หายเลยเนี่ย โอ้โห กระจุยกระจายเลยครับ โอ้ จุยกระจายเลยหลังเนี้ย ดึงออกมาหักเลยครับดูครับ โอ้ดึงอันนี้ออกมาหักเลยครับ หลุดนะครับ โอ้โห หลังนี้ก็โดนลากไปเหมือนกัน อันนี้ก็ไม่อยู่นะครับ โอ้โห สองหลังไม่อยู่สักหลังเลยครับ โอ้ย ขนาดมีฟันนะเนี่ยไม่อยู่ มันไม่โดนฟันมันเหรอเนี่ย โดนลากกระจุยกระจายหมดเลยครับ สองหลัง โอ้ยเซ็ง หนูใหญ่ซะด้วยตรงนี้ สองหลังโดนลากกระจายไปหมดเลย โอ้เซ็งเลยวะ มาดูดิ อันนี้ไม่โดนครับ โอ้เซ็งเลย แต่เมื่อคืนผมมายามแล้วมันก็ไม่ติดตรงเนี้ย แสดงว่ามันออกดึกแน่เลย สามหลัง โอ้โห หลังนู้นก็ลั่นครับ ไม่โดน โอ้ไม่ลั่น ตรงนั้นมันโดนหญ้าที่มัน โอ้โห หลังที่สี่ตรงนี้ไม่โดนครับ โอ้โห กระจุยกระจายไปสองหลังสุดยอด โอ้โห ยังมีตัวใหญ่อยู่นี่หว่า แต่เมื่อคืนก็มีนะครับผม เมื่อคืน ตอนที่ผมมายามมัน ก็เห็นตัวมันอยู่ ไปเปิดคลิปดูแล้วเห็น มันมีตัวมายืนมองอยู่ด้วยนะครับ ตอนเพื่อนมันติดกับดัก โอ้หลังนี้ลั่นครับ โดนครับ นู่นก็โดน ข้างล่าง หนูออกดึกครับ โอ้ลูกมันนะครับ ลูกมันนะครับ ลูกหนูพุกนะครับ โอ้แสดงว่ามันอยู่เป็นครอบครัวเลยเนี่ย นี่ครับ ได้ลูกมัน โอ้ ตัวแม่มันไปไหนวะ ลากกระจุยกระจาย แม่มันเลย โอ้หลังนี้ไม่ลั่นครับ ไม่ทำงานเดียวหมดเลย หลังที่5ของเรา ไม่เป็นไร หลังที่8โดนครับ นี่นะครับ ชิบ โดนลูกมันอีกแล้ว ลูกหนูพุกนะครับ ออกดึกครับหนู หลังที่9ไม่ลั่นครับ ครับก็ สำหรับหมายนี้เราก็ได้มา4ตัวนะครับหนูเล็ก2ตัวแล้วก็ หนูใหญ่2ตัวนะครับ ก็ถือว่า ได้ตัวนะครับ แล้วก็ ลากกลับ ไปพันกระจุกกระเจิงไป2หลังนะครับ ก็โอเคครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ลาเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าอย่างไรก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ลาเพียงเท่านี้ครับขอบคุณมากครับ